ครับ ยกยอแม่น้ำครับผม ยกตั้งแต่เมื่อคืนครับ น้ำมาเยอะมากครับ เอ่อ ได้ปลาใหญ่ตัวนะครับ ห้าหกโลได้ แล้วก็ปลาตะเพียนก็ได้เยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ฝ่ายตรงข้ามนั่นก็ได้ตัวใหญ่ครับ ปลาบึกประมาณสิบห้าโลครับ ฝ่ายตรงข้ามเนาะ ผมได้ประมาณหกโล ครับ ปลาที่ได้เมื่อคืนครับผม ครับ แม่ปลาครับผม ได้ เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เขาเลยสูงงามแต่
นี่ครับ นี่ก็มีตัวใหญ่ด้วยครับตัวนึง เป็นตุ่นลงไปเอาเลยครับ ครับ ปลาแม่น้ำครับ น้ำขึ้นปลา
เอามาหรือเปล่า
หกโลด้วยครับตัวนี้ นี่ครับ แต่หกโลแล้วครับ แล้วก็มีทีมงานได้อีกประมาณสองโลอีกตัวหนึ่งอยู่ฝ่ายบนเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
ตัวตัวใหญ่อยู่แต่ว่า
ครับอีก
มันปลาพุกมันเป็นปลาเพี้ยตะเพียนใหญ่สนุก
อีกหมายหนึ่งหมายยกยอครับ
มันตาจะไวมาพุ่นละ
อีกทีมงานเราครับ
มันตื่น
นะครับก็ได้เหมือนกันครับหมายนี้ก็
คือบ่คือบ่
นี่ครับ
คือบ่เที่ยวออกเอาเที่ยวออกหญ้าเที่ยวสปาหญ้าน่ะ
ปลาสวายหนึ่งตัวครับ
เที่ยวสปาหญ้าน่ะน้อม
ครับ
ปลาหญ้า ไม่เห็นครับ
ก็ได้เหมือนกันครับ สวย ปลาขึ้นครับคืนนี้
เออเดี๋ยวดุนก็หอดเถอะมาก
กลางคืนผมไม่ได้ถ่ายครับ
โอ้ยนอนก็นอนบ่ได้บ่กล้านอน
ครับ
เดี๋ยว
นอนก็นอนบ่หลับ
ครับสวัสดีครับผม ครับปลารวมครับผม ครับเซียนตุนครับ เซียนตุนอาดุลมากันสามคนครับ นี่ครับผลงานปลารวม